สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะ วันนี้มา unbox นะครับ รถเก่านะฮะ Thunder Boomerang W10 นะครับ ก็อยู่ใน Super Mini 4 Wheel Series นะฮะ ประมาณรุ่นเดียวกับ Strato Vector นะ รหัสก็ 19510 มาในรูปแบบของโครง Super TZ นะครับ ก็ <coughs> ตัวนี้เคยทำมาอีกเวอร์ชันนะ เป็นเวอร์ชันที่มันแถมกับลูกปืนล้อ เอ้ย ลูกปืน roller 13 มิลนะครับ คือพวก Thunder Boomerang Strato Vector เนี่ย มันเคยมีรุ่นที่เป็นแถมลูกปืนมาด้วยนะ ลูกปืน roller 13 มิลนะฮะ ตัวนั้นจะใหม่กว่า แต่ตัวนี้เก่ากว่านะฮะ ส่วนที่เราจะเห็นก็คือเป็นรถฝาการ์ตูนนะฮะ โบราณมาก สิ่งที่ได้มานะครับก็คือยางหน้าแคบหลังกว้างล้อโต แล้วก็ล้อใบพัดหน้าแคบหลังกว้าง body นะฮะ body Thunder Boomerang พร้อม part Super TZ แล้วก็ตัวโครงกับก้ามปู Super TZ นะฮะ Super TZ เนี่ยมันเป็นโครงที่ทรงยาวนะ ทรงยาวนะครับ ก็ตามนี้ข้อเสียของมันคือด้วยความยาวก็เลยการเท่าโค้งอาจจะทำได้ไม่ค่อยดี แต่ถ้าทางตรงก็คือโอเคนะฮะ ชุดเฟืองนี้เป็นชุดเฟืองโบราณนะฮะจาระบีอลูสีฟ้านะ และส่วนนี้ก็คือเป็นคู่มือการประกอบนะฮะ ประมาณนี้นะ สติกเกอร์นะครับของ Thunder Boomerang นะฮะ ตามนี้เลย พวกโครงชุดเก่าจะไม่มีคู่มือการประกอบนะฮะ และเอ้ยจะไม่มีฝาจะไม่มีคำเตือนในการเล่นนะฮะ เพราะมันจะอยู่ที่ฝานะ เนี่ยฝาคำเตือน อันนี้ไม่ใช่อันนี้ฝากล่องนะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะฮะ คลิปนี้เป็นการ unbox อย่างเดียวไม่มีการประกอบนะครับ เพราะว่าเป็นได้รับความอนุเคราะห์จากรุ่นพี่สายสะสมนะฮะ เขาก็ให้ยืมมาแค่แกะกล่อง เพราะว่าเขาจะเก็บต่อนะฮะ ดังนั้นจึงไม่มีการประกอบแต่อย่างใด คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะชอบกัน ชอบถูกใจก็กดติดตามกันนะฮะ สนับสนุนด้วยการดูโฆษณาสมัครสมาชิก หรือว่าโดเนทตรง Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างนะฮะ ขอบคุณไวรัส mini4wd นะครับจำหน่ายอะไหล่รถทามิย่านะฮะเลือกชมเลือกดูได้ทุกคลิปที่ผมทำทุกคลิปใต้คลิปจะมีลิงก์ Shopee กับลิงก์เพจของ Facebook ใครทักไปทางลิงก์เพจของ Facebook แล้วก็บอกทักทางร้านไวรัสผมว่ามาจากช่อง White Cat จะได้ส่วนลดในการซื้อสินค้า 15% นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ